สวัสดีเพื่อนๆทุกคน Welcome to DD Channel วันนี้หลังจากที่เราไปสวนมานะจ๊ะ แล้วเราก็แวะนี่จ้า Russell Stover candies เราก็มาดูกันว่าข้างในเขาขายอะไรกัน Come on. Taxi 75 for customer. โอ้ว้าวเรามาดูกัน
ร้านใหญ่มาก
ที่แน่ๆคือ
อืม
เห็น Apple อาบ ช็อกโกแลต นี่จ้า Apple caramel Apple caramel Oh my god โอ้ยช็อกโกแลตคือแบบ ปังๆอ่ะ คือเขาขายช็อกโกแลตอ่ะ น่ากินมาก เขาก็จะมีบอกด้วยว่าขายเป็นพาวพาวละเท่าไหร่หนึ่งชิ้นกี่แคลนะจ๊ะ อันนี้คือหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นคือปาเข้าไป70-80แคลเลยจ้า นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของเขา มี rabbit ด้วยน่ารักอ่ะ ไปเรามาเดินไปทั่วๆ ไปด้วยกัน โอ้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกช็อกโกแลตนะจ๊ะ น่ารักมาก นี่จ้า Oh my god 44 บาท อันนี้คือขาช็อปจ้า ผู้ติดตามตากล้องค่ะ
เดี๋ยว
ตากล้องขาช็อปสุดท้ายช็อปเองอะ
น่ากินมากดูอันนี้สิ Big Bite เออเป็น Almond Delight
2 บาท นี่จ้า แล้วก็มีแบบเป็นห่อใหญ่ ๆ เลย ดูสิ โอ้ย
จริงๆซื้ออย่างนี้ก็ดีนะ 10.99
ปังมาก อันนี้ 10กว่าบาท ห้ามจับ ห้ามจับโควิดอยู่ นอกจากช็อกโกแลตแล้วเขาก็ยังมีของเล่นเอาไว้หลอกเด็กด้วยนะจ๊ะ rainbow ก็ว่ากันไป ไว้น้องหมีน่ารักจังเลย แล้วก็มีพวก jelly bean ด้วยนะจ๊ะ นี่เป็นทางในส่วนของ jelly bean เนาะ นี่ก็เป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ถึงแฟชั่นจะทานต่อ โอ้ โอ้ นี่ก็เป็นพวก candy ธรรมดาปกติ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่ง เรามาดูกัน Oh my god อันนี้คือแบบขายเป็นลังเลยจ้า นี่จ้า Russell Stover หมวยนี่5 บาทเอง นี่คือกล่องละ5 เหรียญ จ้า ปังปังจ้า เดินดูจุกๆ นี่ก็เป็น jelly bean เนาะ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลต อุ้ย วาเลนไทน์ไม่รู้จะไปไหนมานี่เลยจ้า อ๋อหอมช็อกโกแลตมาก อยากให้ทุกคนได้กิน ขนาดใส่แมสอยู่นะเนี่ย คือแบบ โอ้โห ปังมาก คือแบบแดนเถือกเลยจ้า คือแบบชอบอ่ะ เข้ากับสีเสื้อเลยอ่ะ ดู ชอบอ่ะ คือแบบเป็นช็อกโกแลตหมดเลย เหมือน <laughs> อยู่ในหนังเรื่องอะไรชาลีแล้วกับโรงงานช็อกโกแลตอะวิลลี่วองกาโรงงานช็อกโกแลต นี่คือแบบปังๆ นี่คือกองช็อกโกแลตเลยนะเนี่ย 11 บาท 9 บาท คือแบบเยอะมาก ปังมากอ่ะมีสโนปีด้วยอ่ะ ดูสิ อุ้ยมีเพื่อนเขาด้วย อันนี้ไว้ตอนคริสต์มาส โอ้ยคือแบบช็อกโกแลตทุกเทศกาลเลยจ้า อันนี้เป็น shaker น่ารักดีอ่ะ ขาเหล้าเนี่ย ขาเหล้า Oh my god, that's so cute. โหยคือแบบแค่4 เหรียญเองอ่ะ คือแค่4 เหรียญแล้วได้กล่องแบบสวยมากอ่ะ โอ้ยอะคือตอนนี้เราคือซื้อไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่ากว่าจะคริสต์มาส ตอนนี้สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกตั้ง5 เดือนอ่ะ ยังซื้อไม่ได้อ่ะ นี่ก็น่ารัก กลับออกไปอีกโซนเดิม นี่ก็คือแบบรับจัดเซตตะกร้าอะไรเงี้ย ก็มีพวก gummy ด้วย ไม่ใช่มีแค่ช็อกโกแลตอย่างเดียว โอ้ยข้างในเป็นแบบมะพร้าวแล้วข้างนอกเคลือบช็อกโกแลต โอ้ยอันนี้มีริบบิ้นด้วยอ่ะ น่ารักมาก อันนี้รู้สึกจะเป็นพวกคล้ายๆกับแบบว่าซูกัสบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้อ๋อเป็นคลิป เป็นคลิป เป็น coconut chip milk chocolate อะไรอย่างนี้เนี่ยอันนี้เป็นรสต่างๆ เป็นรสต่างๆ ดู คือแบบเยอะมากอ่ะ อันนี้ก็เป็นถาดนะจ๊ะ เป็นถาดชัดๆเลยจ้า คือแบบน่ากินมากรสต่างๆ โอ้ยแอปเปิลคาราเมลคาราเมลแอปเปิลจ้า ยั่วๆนี่มีสตรอเบอรี่เคลือบด้วย น่ากินมาก จะบอกว่าเขามีไอศครีมให้ด้วยนะจ๊ะรสต่างๆ เออ ไม่ได้มีแค่ช็อกโกแลตอย่างเดียว ดูนี่คือแบบว่าเขาเป็นห่อของขวัญให้เสร็จเรียบร้อยเลยอ่ะ คือแบบน่ารักมากเลยอ่ะ 6 บาทแม่เจ้า นี่จ้าสโนปี้499มีสโนปี้กลับหัวด้วย เนี่ย อุ้ยมีสองลาย มีสโนปี้กับท้องเพื่อน 499จ้า ไม่ได้จกตาจ้า นี่จ้า แล้วก็วนกลับมาตรงที่ชอบมาก รู้สึกว่ามีคนโดนป้ายยาได้จ้า หยิบของเข้าถุงตะกร้าแล้วจ้า มีคนหยิบของเข้าตะกร้าแล้วจ้า
ส่งลงไป ส่งลงไป
<laughs> อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เออสโนปี้วาเลนไทน์ก็คือ ช็อกโกแลตที่นี่มีทุกเทศกาล ปีใหม่คริสต์มาสสงกรานต์วันเกิดอีสเตอร์ คือแบบ ถ้าใครอยากได้ช็อกโกแลตสำหรับเทศกาลต่างๆ ก็คือแนะนำให้มาที่นี่เลยจ้า ถูกดี คือแบบดีเวอร์อะดีจุกๆ นี่จ้าเราก็มารอจ่ายตังค์แค่นี้พอ
เสียตังค์อีกแล้ว
ก็จ่ายตังค์เสร็จแล้วค่ะละลายซับไปแล้ว ก็หมดเพียงเท่านี้จ้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยนะจ๊ะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุข
เขาน่าจะทำคาเฟ่